ชมพู่ พรมแดงคานเพื่อนรัก พลอย ส่งของขวัญกับมือสุดน่าเอ็นดู ชมพู่อารยา งามสะกดใจบนพรมแดงคานกับของขวัญ รางวัลคนเก่ง จากเพื่อนรัก พลอยชวพร ถ่ายทอดมิตรภาพน่ารักจับใจ ปรากฏการณ์ความสง่างาม กลับมาอีกครั้ง เมื่อซุปตา ระดับแนวหน้า ของไทย ชมพู่อารยาเอฮาเกต ปรากฏตัว บนพรมแดง เทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคาน ครั้งที่ เจ็ดสิบเจ็ด ในฐานะ แบรนด์แอมบาสเดอร์ LorealParis เป็นปีที่ เก้า แล้วค่ะ และทุกปี แม่ชม ไม่เคยทำให้แฟนๆ ผิดหวัง ทั้งแฟชั่น ความมั่นใจ และพลัง ผู้หญิง ที่ถ่ายทอด งดงามเสมอ ในวันแรกของการปรากฏตัว ปีนี้ ชมพู่เลือกสวมชุดเกาะอกคอเซ็ตสีพีชอ่อน โทนพาสเทล หรูหรา จากแบรนด์ดีไซเนอร์ ระดับโลก พร้อมเครื่องประดับเพชรระยิบระยับ ช่วยขับลุคให้เปล่งประกาย ทุกย่างก้าว ราวกับเจ้าหญิง แห่งพรมแดง ท่ามกลาง แสงแฟลช ช่างภาพ ทั่วโลกที่จับตา แต่ที่ทำเอาหลายคน ยิ้มตาม โดยไม่รู้ตัว กลับไม่ใช่แค่ลุคแฟชั่น แต่เป็นของขวัญสุดพิเศษที่เธอพกขึ้นพรมแดงไปด้วย ซึ่งก็คือรางวัลคนเก่ง เน้นเสียง จากเพื่อนรักสุดซี้ พลอยชวพรเหล่าพงษ์ชนะ ตั้งใจ มอบให้ เป็นกำลังใจ ก่อนไปฝรั่งเศส ของขวัญชิ้นนี้เรียบง่ายแต่น่ารักน่าเอ็นดู เป็นรางวัลทำมือ รูปดาวสีทอง คล้ายรางวัล เด็กนักเรียน แต่เปี่ยมด้วยความหมาย ทางใจ แม่ชม เผย โมเมนต์นี้ ว่า พลอยบอกว่าถ้าเหนื่อยให้ดูรางวัลนี้แล้วจะมีกำลังใจขึ้นมา โอยยอย ซึ้ง และน่ารัก คำพูดง่ายๆแต่ซึ้งกินใจ เนี่ย กลายเป็นประเด็นที่แฟนคลับแห่แชร์ สนั่น โซเชียล ไม่เพียงแต่สะท้อน มิตรภาพที่แน่นแฟ้น ระหว่างเพื่อนซี้แฟชั่น คู่นี้ แต่ยังแสดงให้เห็น พลัง ของ ความห่วงใยเล็กๆ ที่เติมเต็ม หัวใจ ได้ แม้ยืนท่ามกลาง แสงสปอตไลท์ และแรงกดดัน ระดับโลก ไม่ว่าจะลุคสวยหรูหรือลุคชิล วันสบาย อิงฟ้าก็สามารถเปล่งประกาย ความงาม ได้ไร้ที่ติ การมาปรากฏตัว ในงานระดับโลกเนี่ย ถือเป็นก้าวสำคัญที่แสดงถึงศักยภาพ หญิงไทย บนเวทีนานาชาติ อย่างน่าภาคภูมิใจ นอกจากนี้ อิงฟ้าวราหะ ยังได้รับตำแหน่ง ผู้จัดการกองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ เป็นบทบาทใหม่ ที่แสดงถึงความสามารถรอบด้านของเธอ อิงฟ้าวราหะ ยังคงเป็นที่รักและชื่นชมของแฟนๆทั่วโลก ด้วยความงาม ความสามารถ และความมุ่งมั่นที่เธอแสดงให้เห็น ควีนอารยา สวยสะกดทุกเวที ค่ะ